ลบไม่ได้ช่วยให้ลืม อโมริม พูดตรงๆจากใจหากแมนยูคว้าแชมป์ เอฟเอ คัพในปีนี้ การลบไม่ได้ช่วยให้ลืม รูเบน อโมริม กุนซือเลือดฝอยทองออกมาพูดตรงๆจากใจหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ เอฟเอ คัพในปีนี้ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 68 รูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสออกมาพูดตรงๆจากหัวใจหากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถคว้าแชมป์ เอฟเอ คัพในปีนี้ ซึ่งจะเป็นแชมป์สมัยที่ 2 ติดต่อกันยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์มีผลงานที่ตกต่ำดำดิ่ง โดยเฉพาะในลีกที่ตอนนี้อันดับรูดลงไปที่ 13 ของตาราง จากการมีแค่ 29 คะแนนจาก 24 นัด โดยมีแต้มมากกว่า จิ้งจอกสยาม เลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 18 ที่อยู่ในโซนตกชั้น 12 คะแนนและมีแต้มตามหลัง สิงโตน้ำเงินคราม เชลซีทีมอันดับ 4 ในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกห่างไกลถึง 14 คะแนนเลยทีเดียว ล่าสุดรูเบน อโมริมออกมากล่าวว่า ผมคิดว่าถ้าเราคว้าแชมป์ เอฟเอ คัพได้มันก็ไม่ได้ช่วยให้เราลืมผลงานที่ย่ำแย่โดยภาพรวมในซีซั่นนี้ไปได้ เพราะผมไม่สามารถโฟกัสแค่การคว้าแชมป์ได้มันไม่ใช่แนวทางของผม และไม่ใช่แนวทางของผมที่มีต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ในตอนนี้เรายังไม่ดีพอ แม้จะเพิ่งผ่านเข้ารอบต่อในศึก เอฟเอ คัพ